เอาไปดูรถประดิษฐ์กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีตรงนี้นะคะสำหรับเชื่อม พ่วงนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะท่อไอเสียเหรอ
ไม่
นี่อะไร
อันนี้ต่อ
ท่อไอเสียไง รวมทั้งหมดพ่วงอยู่สอง รถพ่วงน้ำมัน10 ล้อกัน
ครับ
10 ล้อตอนนี้ขาด2 ล้อนะคะท่านผู้ชม
ขอใหม่อันหนึ่งผมเลย
นี่คือการประดิษฐ์เดี๋ยว ค่ะ
เขาเดินจ้อกูน้อยอ่ะ
เหลือใส่ไฟ แล้วก็กระจก สอง ตอนนี้กำลัง ผลิต ล้อ หลัง
นะคะวันนี้เยี่ยมมากค่ะ ครูคะมาดู น้องหัวเขาใหญ่ หัวเขาใหญ่จัง
ขยับไปสิคะครู
ได้ใส่
ต่อไปเลื่อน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 
แล้ว มันขยับยังไงลูก
อันนี้ทำจากแบบ
อะไร